สวัสดีครับผมชื่อเลนะครับชื่อจริงชื่อจเลกันเกตครับ
ชื่อชานนท์วงศ์เสวกครับ
ชื่อหนึ่งครับผมทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวครับ
ผมเจริญอุปถัมภ์ครับ
สวัสดีครับ ผมบอลครับ
สวัสดีครับแบงค์ครับ
ผมนายศักดิ์ชัยพันธราธรครับอายุ 62 ปี
มิวเอ็กอินดิแกนเครื่องยนต์ 3,000 ครับผม
1.9 Elegant ครับ มิวเอ็ก
ใช้ dmax 4 ประตูครับผมปี 2020 ครับแล้วก็ มิวเอ็กซ์ ตัวก่อนปัจจุบันครับ
แพนทอม 1.9 สีเทาแลมโบครับ
มิวเอ็กครับเครื่อง 1.9 ครับผม
ครับผมก็ มิวเอ็กซ์ ครับเครื่อง 1.9 ครับ
มิวเอ็กซ์แฟนทอม 2023
ไม่ได้ทำอะไรเลยครับเดิมๆเลยครับผม
ไม่มีครับรถเดิมๆ
เดิมๆ2คันเลยครับผมก็ standard โรงงานเลยครับ
เปลี่ยนโช้คอย่างเดียวครับ
ของผมไม่มีครับเปลี่ยนแค่ล้อแม็กอย่างเดียวครับผม
ของผมเดิมๆเปลี่ยนแค่ล้อแม็กเหมือนกันครับ
ไม่มีครับ
มีความรู้สึกว่ารถ ประสิทธิภาพดีกว่า เดิมๆที่ผมใช้อยู่ การเข้าโค้ง มันหนึบมันแน่นแล้วก็มันเหนียว
รู้สึกว่า อาการขึ้นคอสะพานมันแบบไม่โยน
สัมผัสแรกคือการ เขาเรียกการโคลงของรถแล้วก็การ รับน้ำหนักอะไรพวกนี้ครับผม มันจะการยุบตัวมันจะนิ่งกว่าครับ
ความหนึบความแน่นของรถการเกาะถนน ดีครับมันแบบ หนึบขึ้นน้ำหนักคือรถไม่โยนไม่เอียงไม่สะบัดให้เรา คือการขับอ่ะมันจะทำให้เราทรงตัวได้ดีขึ้นกว่าเดิม
ชอบมากครับ เยี่ยม ชอบบอกได้คำเดียวชอบ
ผมได้ไปทดลองเรื่องความเร็วที่ใช้ การเข้าโค้ง การเบรกกระทันหันเอาในด้านของความเร็วก่อนนะครับ ที่ผมใช้ความเร็วก็ค่อนข้างที่จะสูงเหมือนกัน พอใช้ความเร็วค่อนข้างสูงและลงเป็นช่วงจังหวะที่ลงคอสะพานพอดี รู้สึกว่ารถเนี่ยมีความมั่นคง พวงมาลัยไม่ส่าย ดึงเข้าถนนแบบปกติแล้วถ้าเป็นโช้คเดิมจากที่เคยใช้นะครับ ลงสะพานมันจะมีจังหวะบัมป์อยู่ 2 จังหวะ 1 2 มันจะค่อนข้างที่โค้ง แต่อันเนี้ยพอเป็น เปลี่ยนช่วงล่างเป็นช่วงล่างของที่เปลี่ยนใหม่เนี่ย เวลาลงจากคอสะพานเนี่ยลงปุ๊บทีเดียวอยู่เลย ดูดติดถนนไปเลย
ใช่
เลยทำให้รู้สึกว่ามันปลอดภัยครับผมบังคับพวงมาลัยง่ายขึ้น ครับ
รถนิ่งกว่าเดิมเยอะครับ
การคืนตัวของพวงมาลัย มีมากขึ้นกว่าเดิมแล้วเวลาเจอหลุม ที่ล้อข้างหนึ่งมีหลุมอีกข้างหนึ่งไม่มีหลุม การโยนตัว ของผู้ขับหรือผู้โดยสารเนี่ย น้อยลง
มันไม่ถลาย ทำให้มีความมั่นใจในการเข้าโค้งด้วยพื้นที่ภูมิลำเนาผมก็เป็นคนต่างจังหวัดเป็นคนเหนือ เวลากลับบ้านก็จะใช้รถ ขับก็จะมีทางคดเคี้ยวเยอะ พอได้ลองขับ รถที่ว่าเขาได้ทำมาแล้วมีความรู้สึกว่าประทับใจอยากได้ แบบนี้อยากแต่งแบบนี้เพื่อความปลอดภัยของครอบครัว ของเราครับผม
ความขรุขระก็ ดี มีอาการแข็งนิดนึง แข็งกว่ารถเดิมนิดนึง แต่ไม่มีอาการแบบโคลงเคง
ถ้าทางโค้งก็มั่นใจเลยครับผมเพราะว่า ได้ทดสอบแล้วครับแบบ เอาให้มันเสียการทรงตัวไปเลยอย่างเงี้ยครับว่ามันจะกลับมาได้ไหมอะไรเงี้ยครับผม มันก็จะนิ่งอยู่ เหมือนไม่โยนมันโยนน้อยลงครับนะครับผมมันด้วยแรงกระชากแรงกระแทกมันน้อยลงครับผม
ช่วย เรื่องการทรงตัวเรื่องอะไรพวกนี้น่าจะช่วยเราได้เยอะมากขึ้นกว่าเดิมที่เราใช้อยู่
ใช่ รู้สึกว่าเงินในกระเป๋าสั่นครับ แค่นี้ครับ
ว่าอันนี้น่าจะเหมาะกับท่านที่เวลาวิ่งวิ่งไกลๆหรืออะไรยังไงเนี่ยน่าจะเหมาะมาก
เหนียวแน่นหนึบ
นุ่มแน่นหนึบ
มั่นใจมากครับ
มันดีมากเลย
Control ดั่งใจนึกครับ
หนึบคุมง่าย
นุ่มหนึบ เยี่ยม
โอเคขอบคุณมากนะคะ
ครับผม